นี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูสุดยอดข้าวแกงไทยสู่สากลนะคะที่ร้านอุทยานข้าวแกงนะคะคว้ารางวัลชนะเลิศพร้อมชวนสาย foodie ทั่วโลกมาชิมข้าวแกงความอร่อยของไทยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะร่วมกับสมาคมภัตตาคารไทยและพันธมิตรจัดการแข่งขันสุดยอดแชมป์ข้าวแกงไทยสู่สากลข้าวแกงไทย Curry Rice Championship 2025 ชิงถ้วยเกียรติยศจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำค่ะผลการแข่งขันนะคะร้านอุทยานข้าวแกงคว้ารางวัลชนะเลิศพร้อมเงินรางวัล 100,000 บาทและถ้วยเกียรติยศส่วนรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ร้านข้าวแกงบ้านจิตประภัสสรรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะร้านครัวนลินีรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะร้านข้าวแกงสวนต่ออาหารใต้และรองชนะเลิศอันดับที่ 4 นะคะได้แก่ร้านข้าวแกงวัดเกาะจับบัตรคิวขณะที่ร้านขวัญใจมหาชนอีก 7 ร้านนะคะยังได้รับรางวัลพิเศษจากแพลตฟอร์ม Food Delivery และก็ผู้ที่สนับสนุนด้วยนะคะ นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.ย้ำว่าข้าวแกงไทยเป็นเสน่ห์อาหารที่ทุกคนนั้นต้องลิ้มลองพร้อมผลักดันสู่ตลาดโลกและเชิญชวนสาย foodie ทั่วโลกมาเยือนเมืองไทยเพื่อชิมข้าวแกงไทยสักครั้งในชีวิตค่ะส่วนทางด้านนางธนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยกล่าวว่าโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของพันธมิตรหลายฝ่ายมีผู้สมัครเข้ารอบสุดท้ายนะคะ 12 ร้านโดยเมนูที่นำมาประกวดกันได้แก่แกงเขียวหวานไก่ต้มข่าไก่พะแนงเนื้อไข่พะโล้และน้ำพริกกะปิค่ะเพื่อส่งเสริมข้าวแกงไทยให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติและเตรียมขยายการแข่งขันไปสู่ภูมิภาคอื่นๆด้วยนะคะการแข่งขันก็เต็มไปด้วยความคึกคักคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและนักรีวิวมืออาชีพช่วยคัดเลือกสุดยอดฝีมือเพื่อให้ข้าวแกงไทยนั้นโด่งดังไปถึงระดับสากลและเป็นขวัญใจประชาชนทั้งวันนี้และก็ในอนาคตอีกด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงนะคะท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันนิดนึงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันที่สำคัญมากนะคะ ก็เราได้รับทราบนะคะผลการแข่งขัน ชิงแชมป์ข้าวแกงสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะ ชิงถ้วยพนะท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลนะคะ วันนี้เราได้ข้าวแกงที่ชนะนะคะก็คือร้านข้าวแกงอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วอีกหลาย ๆ ร้านข้าวแกงที่ร่วมแข่งขันนะคะที่ผ่านเข้ารอบ 12 ทีม และก็ได้เป็นทีมที่เป็น popular มหาชนนะคะ และที่ไม่ผ่านเข้ารอบเนี่ยททท.ก็จะไปต่อยอดนะคะ ก็คือเป็นรายแทงข้าวแกงไทยนะคะ เพราะเราต้องการที่จะต่อยอดโครงการนี้ก็คือข้าวแกงมหาชนสู่ประชาชนคนทั่วโลกหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้เดินทางมาชิมอาหารและก็ข้าวแกงในประเทศไทยค่ะ